ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับ TukaTong พาตะลอนนะครับ วันนี้เรา จะไปที่อุดรธานีนะไปส่งเด็กๆนะครับ ผมเลยแวะ ทานข้าวข้างทางเนาะ สไตล์ เราเหมือนเดิมนะครับ ร้านลาบ ชิลไหม
ร้านลาบข้างทางชิลมาก
ร้านลาบข้างทางชิลๆ
ร้านนี้มีเปด้วย
<laughs>
ส้มตำไก่ย่าง
ส้มตำไก่ย่างสั่งอะไรมาบ้าง
อุ้ย ก็สไตล์เราสิ ต้องมีส้มตำ
ส้มตำไก่ย่าง
ก้อย
ก้อยเนื้อ นะครับเป็นร้าน ข้างถนนนะขาออกจากโคราช
แต่ แต่ไม่ใช่ชัยภูมินะ
<laughs> ขาออกจากโคราชขาออกจากโคราช เลยปั๊มปตทมาซ้ายมือ
วันนี้เรามีสองสาว มาตะลุยด้วย นี่ อันนี้สาวคนโต อันนี้สาวคนเล็ก เอ ไอ
ได้อีก
นอนเพิ่งตื่น อันนี้เรามารอกับข้าวกันนะคะ อันนี้สาวคนโต
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเรารอเมนู อ่าไม่ใช่เมนูสิเดี๋ยวรอกับข้าวมาก่อนนะครับผม เดี๋ยว
อันนี้ ก็เหมือนนอนเปก็เหมือนจะหลับ
เออเดี๋ยวนอนรอนอนรอข้าวก่อนข้าวมาปลุกด้วยนะ
กินหมดกล่อง เอาข้าวเหนียวสามออ
นะครับผมมาแล้วเมนูของเราวันนี้นะครับส้มตำ มีเม็ดกระถินด้วยนะครับผมก็ก้อยตัวนี้ก็เป็นก้อยของโปรดเลยนะ ก้อยเนื้อขม นะครับแล้วก็ ลาบหมูสุก
ใกล้ร้านเมิดจ้าไก่เพิ่นมาส่ง
นะครับแล้วก็ ไก่ย่าง อ่ามีส้มตำอีก
ถูก นี่ทีเด็ด
จานหนึ่งนี่ที่เด็ดเลย นะกระเทียมยอดกระถินด้วย
วันนี้ค่ะ
งั้นเลยลองชิมดิอันไหน ชิมอะไรชิมก้อยไหม
โอ้ไม่เอาอ่ะ
<laughs>
ที่ลาบหมู
ชิมลาบหมูก่อน เป็นไงรสชาติ
รสชาติบ้านเรา
รสชาติบ้านเรา
อร่อย
อร่อยไหม
อืม
นี่สาวน้อยจะชิม ส้มตำ
อร่อย น่าจะอร่อยทุกอย่าง อันนี้ตำซั่ว อันนี้ปูปลาร้าธรรมดา
เป็นไงรสชาติแซ่บบ่
สุดยอด
สุดยอด <laughs>
อ่าไม่ได้กินอะไร อันนี้ปูปลาร้าธรรมดา
อันนี้ไหนปูปลาร้า อันนี้ปูปลาร้าธรรมดา
เนี่ย อันนี้ตำมันตำซั่ว
อันนี้ตำซั่ว
ใส่เส้นขนมจีน
อืม
อืม
เป็นไงอร่อยนะ
อร่อย อันนี้ ไม่ไหว
อันนี้เดี๋ยวข้าพเจ้าขอรับประทานเอง
เพราะว่าไม่กินเนื้อดิบ
เรามาทดลองความอร่อยดูซิว่าจะอร่อยแค่ไหน นี่เลย
อันนี้ด้วย
ทีเด็ด อือหือ อร่อยถูกใจจ๋า ก้อยเนื้อขม ขมแบบ ตายไม่เอาเรื่อง
อันนี้สั่งแค่ขมนะ แต่ถ้าขมขมอ่ะ รู้เรื่อง
รู้เรื่อง รู้เรื่อง อร่อย อร่อย อร่อยครับ อร่อย หน้าแวะ หน้าแวะ ร้านลาบยโสข้างทางนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ครัวชัยภูมินะ ร้านลาบยโสข้างทางครับ ไม่ใช่ครัวชัยภูมิครับ
ป้ายมันติดกัน
เอาป้ายมันติดกัน นะ มีไก่ย่างด้วย เนี่ย ขออนุญาตใช้มือ แต่ร้อนมาก
อันนี้กินคำใหญ่
โอ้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  ร้อน ไก่เขาก็อร่อยนะ
อืม
เข้าเนื้อ
ฉีกให้ ลูกดิ
เครื่องเข้าเนื้อเลย อร่อย อร่อย
ร้อนไหมน่ะ
ร้อน
ฉีกให้ตัวเล็ก
โอเค เดี๋ยว เราขอทานข้าวก่อน นะครับ
เพราะเราต้องเดินทางกันต่อ
เพราะเราต้องเดินทางกันต่อนะ ครับผมขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับผมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
บ๊ายบาย
ไม่ใช่ TukaTong พาตะลอน บ๊ายบาย